นี่อาจจะเป็นเทปเก่าตั้งแต่ถ่ายกับตอนลิเวอร์พูลเจอสเปอร์ แต่ว่าเรื่องเมื่อคืนเนี่ยมันก็ต่อเนื่องกัน เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พ่อหนุ่มรูปหล่อจากหงส์แดงลิเวอร์พูลจักหน่อยแน่น้อง ลองบอกมาดูว่ารู้สึกจังใดแน่
ผมจำได้ว่าสเปอร์ได้ไปยิงทีมคู่อริของพวกเราถึง 3 ลูกนะฮะผมต้องขออภัยด้วยนะ ผมต้องทำเสียงหล่อให้เข้ากับใบหน้าอันหล่อเหลาของผมอะนะครับ ผมซันลงซันไลนะฮะ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึง
โอ้ย ใจกูละลายเบิดละ มึงจะหมายถึงว่ามึง สเปอร์ยิงลิเวอร์พูล บ่แม่น ยิงแมนยู 3-0 ลิเวอร์พูลก็เลยยิงให้ 6-3 เพื่อที่จะเป็นค่าเฉลี่ยให้กับแมนยู แม่นบ่น้อง
ครับผม สิว่าจังซั่นก็ได้อะนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้คู่อริของเฮาเนี่ยรู้สึกว่าเฮาเนี่ยขิวกันก็จริงอยู่ แต่ว่าถึงเวลาที่ต้องจัดการให้ เฮาก็เฮ็ดให้ได้เสมอนะครับพี่ครับผม แล้วก็อยากสิบอกว่าทีมผมเนี่ยมันโหดเหลือเกินนะครับ พวกผ้าห่มเสื้อกันหนาวที่เฮาได้รับบริจาคมาตอนนี้มันก็เอาบ่อยู่แล้วครับ มันหนาวเหลือเกินครับ
เฮ้ยน้อง